ค่ายต้นกล้าสันติภาพจังหวัดชายแดนใต้ รุ่นที่ 2 ปี 2568 เย้
Everything you needed, I had. It wasn't enough for you. It was never enough. Everything you needed, I had. So why don't you just tell me the truth? Oh, everything you needed, I had. It wasn't enough for you. It was never enough. Everything you needed, I had. So why don't you just tell me the truth? Oh.
ใช้ได้ใช้ได้ ผู้ชายผมจะดังกว่า เอาดู
สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า เอาย่ำเท้าจ้า รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไง มันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลดผดผื่นจะหายไปกรวยไตจะกลับมาใสสะอาด เลือดฝาดจะกลับมา หน้าจะเด้งเด้งเด้งสมองจะแล่นปรี
ที่
ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่ เอายื่นแขนออกมากันเร็ว ต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบกโบกโบก โบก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  โบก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 ลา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  ท่าต่อไปท่ารีดผ้าจับเตารีดบิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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  บิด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  ลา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  ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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 
แล้วไปแล้วไปแล้ว
ลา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  ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะด้วยความปรารถนาดีจากที26
เลิกกักแล้วรักก่อนเลิกแต่งเปิดตัวกันเดเดเดบิวเลยไหม แต่เธอต้องยอมรับว่าเธอชอบฉันไง เลิกกักแล้วรักก่อนเลิกแต่งเปิดตัวกันเดเดเดบิวเลยไหม แต่เธอต้องยอมรับว่าเธอชอบฉัน
ไม่โยนนะ
เลิกแล้วรักก่อนเลิกใจ เปิดใจยังทันทันทันนั้นลองไหม แค่เธอพูดมารักคำเดียวก็
ปางเมื่อพระองค์ ปรมาพุทธวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสมาธินโพธิบัลลังก์ ขุนมารสหัสสภาหุภา อุวิชาวิชิตคลัง คีคีริเม
รู้สึกว่า อยากจะมาขออาราธนาหลวงพ่อ
คาลาประทัง
ข้าชะเหียมกระเฮิมหาน แสนเสกสารา วุฒประดิษฐ์ กาลคิดจะร้อนรา รุมพล พหล พายุหาปา พระสมุทรทนองมา หวังเพื่อผจญ วรมุนิน ทาสุชิน นราชา พระปราบพหล พายุหามา รามาเนืองมาลายสูน
น้องคิด นะครับน้อง อยู่ป
ด้วยเดชะองค์ พระทศพล สุวิมล ลไพบูลย์ ธานาธิธรรม มวิธิกู ชนะน้อมมโน ตา ด้วยเดชะสัต จวาจนา และนามา มีองค์สาม ขอจง มีกร พลสยาม ชยสิทธิทุกวัน ถึงแม้ จะมี อาริวิเศษ พลเดชะเทียมมา ขอไทยผจญ พิชิตพลาน อาริเมนมุ มินทอง
ความก่อนเป็นพลังนะครับเด็กคนไหนเป็นแล้วคณะประจำที่